โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านฮะวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับหลวงไข่สายแข็งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับการสรุปเนื้อเรื่อง Dead Space Remake กันแบบสั้นๆ และเข้าใจง่ายนะครับ
You got, Isaac?
Half the Ishimura's in the red. Engines, hull, the trams.
Can you handle it alone?
Fix the centrifuge. Get the fuel running.
ก่อนอื่นนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจที่มาที่ไปของเนื้อเรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูแผนผังตรงนี้ควบคู่กับการนำเสนอของผมไปด้วยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ ซึ่งก็ สี่ห้าร้อย ปีถัดจากนี้ไปนะครับ ผมช่วงนั้นนะครับ บนโลกนะครับกำลังมีสภาวะขาดแคลนทรัพยากรเป็นอย่างมากนะครับผม จนทำให้มนุษย์โลกเนี่ยต้องพยายามนำยานขุดแร่เนี่ยออกไปสำรวจดาวต่างๆ หนึ่งในยานขุดแร่ที่จะไปสำรวจดาวต่างๆนั้นก็คือยาน ยู เอส จี Ishimura นะครับผม ซึ่งยานลำนี้นะครับก็จะเป็นยานของบริษัท Concordance Extraction Corporation นะครับผม ประมาณว่าเป็นหน่วยงานเอกชนที่อยู่บนโลกนั่นเองนะครับ คอยนำยานไปสำรวจดาวต่างๆเพื่อสำรวจแร่นะครับจะเป็นยานที่ standby อยู่ที่ดาว Aegis เซเว่น นะครับ ดาว Aegis เซเว่น เนี่ยเป็นดาวที่ทางรัฐบาลประกาศเป็นเขตหวงห้ามนะครับ ซึ่งการไปขุดแร่ที่ดาวดวงนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ แต่ยาน ยู เอส จี Ishimura ก็ได้ไปโคจรสร้างโคโลนีอยู่บนดาว Aegis เซเว่น และทำการขุดเจาะนะครับผมเนื่องจากที่ว่าดาว Aegis เซเว่น นั้นมีแร่ทรัพยากรอยู่ค่อนข้างจะเยอะ ยานอิชิมุระก็เลยไปลงจอดที่นั่นครับ โดยผู้คนบนยานอิชิมุระนั้นหารู้ไม่ว่าบนดาว Aegis เซเว่น นั้นได้มีวัตถุประหลาดซึ่งชื่อว่า Red Marker โดนฝังอยู่ในดาวครับ เมื่อประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ปีก่อน ซึ่งไอ้เจ้า Red Marker เนี่ยเป็นการทดลองวิจัยของรัฐบาลโลกนะครับผม มันเป็นแท่นที่สามารถให้พลังงานแก่มวลมนุษยชาติได้ครับ แต่ว่ามันก็มีผลเสียในการที่จะใช้ไอ้พวก Red Marker พวกนี้ ซึ่งไอ้เจ้า Red Marker เนี่ยจะทำให้กลุ่มคนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเกิดการเห็นภาพหลอนนะครับ มีความก้าวร้าวรุนแรง ทำร้ายกันเองหรือฆ่าตัวตายมากขึ้นครับ และผลร้ายของเจ้า Marker นี้ มันสามารถที่จะเปลี่ยนเนื้อเยื่อของคนที่ตายแล้วนะครับ ให้กลายเป็นกลุ่ม Necromorph ซึ่งเจ้า Necromorph เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดที่ค่อนข้างจะโหดร้าย ซึ่งเราจะได้พบเจอในเกมนี้กันแบบต่อเนื่องครับ แล้วเจ้า Red Marker นี่มาจากไหนครับ ต้นฉบับมันก็มาจากเจ้า Black Marker บนโลกนั่นเองนะครับ เจ้า Black Marker เนี่ยได้ถูกค้นพบบนโลก เมื่อประมาณ สามร้อย ปีก่อนครับ ได้ถูกค้นพบในประเทศเม็กซิโกครับ ซึ่งคราวนี้ท่านผู้ชมจะเห็นปัญหาแล้วครับว่าเมื่อยาน ยู เอส จี อิชิมุระลงไปขุดดาวเอจิสเซเว่นโดยไม่ได้รับอนุญาตก็จะต้องเจอกับอะไร โดยนักวิทยาศาสตร์บนยานอิชิมุระนะครับ ได้เอา Red Marker จากดาวเอจิสเซเว่นนะครับ ขึ้นมาศึกษาทดลองบนยานอิชิมุระครับ และนั่นนะครับเป็นที่มาของความชิบหาย เมื่อยานอิชิมุระได้นำ Red Marker ขึ้นมาบนยานนะครับ ก็ทำให้ผู้คนบนยานนั้นเริ่มมีอาการอย่างที่ว่าครับ เกิดอาการหลอน ฆ่าตัวตาย ทำร้ายกัน และก็มีความคิดอะไรแปลกๆนะครับ คนที่ตายแล้วก็เริ่มกลายร่างเนื้อเยื่อตัวเองไปเป็นเจ้าพวก Necromorph ครับ เมื่อเจ้าฝูง Necromorph นะครับ โจมตียานอิชิมุระก็ทำให้ส่วนต่างๆของยานนั้นเสียหาย และก็การส่งสัญญาณของยานนั้นขาดหายไปครับ ทาง ซี อี ซี นะครับ เห็นว่ายาน ยู เอส จี อิชิมุระขาดการติดต่อครับ ก็เลยส่งยาน ยู เอส จี เคนเลียนนะครับ เข้าไปสำรวจและไปกู้ยาน ยู เอส จี อิชิมุระครับ ซึ่งในยาน ยู เอส จี เคนเลียนเนี่ย ก็ประกอบด้วยตัวเอกของเรานะครับ ในตอนแรกเริ่มเกมเลยนะครับ ไอแซค คลาร์กครับเป็นวิศวกร แคนดรา เดเนียลส์ครับเป็นผู้เชี่ยวชาญระบบคอมพิวเตอร์ แฮมมอนด์นะครับเป็นหัวหน้ารักษาความปลอดภัย เช่นนะครับ เป็นหน่วยรักษาความปลอดภัย และจอห์นสตันนะครับเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัย ซึ่งตัวละครจอห์นสตันและเชนเนี่ยทางภาครีเมคได้ใส่ขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องภายในเกมนิดหน่อยครับ ขณะเดียวกันที่ยาน ยู เอส จี Kellion กำลังเข้าไปช่วยยานอิชิมุระเนี่ยทางรัฐบาลโลกนะครับก็ได้แอบส่งหน่วยพิเศษเข้าไปนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือจะไปกู้เจ้า Red Marker กลับมาวิจัยต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งได้แอบส่งไปแบบลับๆนะครับท่านผู้ชม ตัวแทนของหน่วยพิเศษบนยาน ยู เอส จี Kellion ที่รัฐบาลได้ส่งไปก็คือ Kendra Daniel ครับ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลยนะครับในเกม Dead Space เธอจะเป็นผู้เชี่ยวชาญระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็คอยสั่งการต่างๆ ให้ไอแซคเนี่ยไปซ่อมตรงนู่นตรงนี้บนยานครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงในคราวถัดไปครับ และนอกจากนั้นนะครับ ทางรัฐบาลได้ส่งยาน ยู เอส เอ็ม Valor ครับผม เป็นยานรบทหารตีคู่ไป เพื่อที่จะไปช่วยกู้เจ้า Red Marker นี่แหละครับ โดยที่ผู้คนอื่นๆบนยาน ยู เอส จี Kellion ไม่ได้รู้เลยว่ารัฐบาลได้แอบส่ง และมีวัตถุประสงค์ในลักษณะนี้ครับ หวังว่าท่านผู้ชมพอจะเห็นภาพนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเนื้อเรื่องของ Dead Space โดยจริงๆแล้วนะเนื้อหาในส่วนนี้นะครับ Kendra Daniel นะครับได้เฉลยเนื้อเรื่องให้เราฟังตอนท้ายเกมเลยนะครับผม แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตเอามาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันก่อนเพื่อจะได้เข้าใจตัวเกมมากขึ้นครับ คราวนี้เราก็ไปเข้าในส่วนของเนื้อเรื่องตั้งแต่ไทม์ไลน์ตอนแรกเกมเลยนะครับผม เมื่อยาน ยู เอส จี Kellion เข้าเทียบจอดยาน ยู เอส จี Ishimura นะครับ ก็เกิดการเทียบจอดผิดพลาดครับ จนทำให้เกิดความเสียหายเล็กน้อยกับยาน ยู เอส จี Kellion ครับ ซึ่งในการลงจอดก็ทำให้จอห์นสตันนะครับ มีอาการบาดเจ็บตรงข้อเข่าครับ ก็เลยต้อง standby บนยานเพื่อรอการรักษาและให้กลุ่มเพื่อนร่วมทีมครับ อีก สี่ คนได้ลงไปสำรวจยาน ยู เอส จี Ishimura ครับ ซึ่งเมื่อลงไปจากยานแล้ว ทุกคนก็พบว่าในยานนั้นไม่เห็นใครอยู่เลยนะครับ แล้วก็ยานมีการเสียหายในหลายๆส่วนครับ ลงไปปุ๊บนะครับ เชนนะครับ ก็โดนโจมตีจากตัว Necromorph ครับ ไอแซคก็หนีไปอีกทางหนึ่ง เรียกว่าลงปุ๊บก็แตกกระเจิงกันเลยครับ จากนั้นไอแซคนะครับก็ต้องแยกทำภารกิจสำรวจยานและพยายามไปซ่อมส่วนต่างๆของยานแยกจากแฮมมอนด์และแดเนียลส์ครับ ซึ่งในเกมภาคใหม่เนี่ยได้ใช้ชื่อเคนดราเดเนียลว่าเดเนียลส์อย่างเดียวครับ ในภาคเก่านั้นได้ใช้ชื่อในเกมว่าเคนดราครับ ก็ตรงนี้จะเป็นจุดต่างกันเล็กน้อยด้วยนะครับ ซึ่งระหว่างในการซ่อมยานหรือสำรวจยานนั้นนะครับ ไอแซคก็มีเป้าหมายลึกๆอยู่ที่จะไปตามหานิโคนะครับ แฟนสาวของไอแซคที่ได้หายตัวไปและขาดการติดต่อจากยานอิชิมุระเช่นกันครับ นิโคแบรนแนนนะครับก็เป็นหน่วยแพทย์นะครับที่ประจำอยู่ที่ยานอิชิมุระนั่นเอง หลังจากที่ไอแซคได้ซ่อมระบบรางของยานอิชิมุระได้แล้วนะครับ เขาก็กลับมาที่ยาน ยู เอส จี Kellion ที่จอดอยู่ครับ ก็พบว่ายาน ยู เอส จี Kellion โดนโจมตีด้วยฝูง Necromorph ครับ จนทำให้ Singularity Core นะครับ ซึ่งเป็นแกนสำคัญในการขับเคลื่อนยานครับ พังเสียหายครับ ระหว่างนั้นครับ จอห์นสตันก็โดนโจมตีจากกลุ่ม Necromorph จนเสียชีวิตไปด้วยนะครับ ณ จุดจุดนี้นะครับ ทางทีม ยู เอส จี Kellion นะครับ ก็ได้เสียยานของตนเองไปครับ พร้อมกับลูกเรือสองคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็คือเชนและจอห์นสตัน ไอแซค ฮาร์มอน และเดเนียลครับ ก็เลยต้องทำการขุดคุยสาเหตุบนยานและก็เอาตัวรอดกลับไปให้ได้ครับ และพบว่ายิ่งสำรวจยานอิชิมุระเท่าไหร่ก็ยิ่งพบกับความน่าสะพรึงครับ เพราะทั้งยานนั้นเต็มไปด้วยฝูง Necromorph ชนิดต่างๆนะครับ ทั้งยังพบพฤติกรรมแปลกๆของผู้คนที่ยังรอดชีวิตบนยานอีกด้วยครับ ซึ่งก็เป็นพฤติกรรมที่เกิดจากผลของ marker ครับ ทำให้ผู้คนกระสับกระส่ายฆ่าตัวตาย ทำร้ายกัน เกิดภาพหลอนต่างๆนานา และไอแซคก็ยังได้พบเรื่องราวของลัทธิยูนิโทโลจีซึ่งกระจายทั่วไปอยู่บนยานด้วยครับ ซึ่งลัทธินี้นะครับก็เป็นลัทธิที่เชื่อว่าความเป็นกับความตายจะสามารถรวมกันเป็นหนึ่งได้นะครับ นอกจากฝูง Necromorph ที่ไอแซคและเพื่อนร่วมทีมได้พบเจอนะครับ ก็ยังมีพวกสัตว์ประหลาดที่เกิดจากการดัดแปลง และสร้างจากนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่ในลัทธิ Unitology ด้วยนะครับ ก็ได้แก่พวก Infector นะครับ คอยปล่อยเชื้อให้ผู้คนที่ตายแล้วบนยานนะครับ กลับกลายมามีชีวิตและกลายเป็นฝูง Necromorph ครับ มีพวก Brute นะครับ เป็นสัตว์ประหลาดที่เกิดจากการรวมตัวของ Necromorph หลายตัวครับ มีพวก Slasher นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว Necromorph ตัวปกติ และยังพบกับพวก Lurker ครับ เป็น Necromorph ที่เกิดจากเด็กทารกครับ ซึ่งผู้คนบนยานที่เกิดความผิดปกติต่างๆเนี่ย ก็เกิดมาจากอิทธิพลของ Red Marker ครับ ซึ่งคอยบังคับให้ผู้คนทำนู่นทำนี่ คิดนู่นคิดนี่สร้างนู่นสร้างนี่ เพื่อที่จะสร้างฝูง Necromorph ก็คือเพื่อดำรงชีวิตและสืบพันธุ์ฝูง Necromorph ให้เยอะมากขึ้นนั่นเองครับ ภารกิจของไอแซคจริงๆบนยานนี้ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ได้แก่การซ่อมระบบรางบนยานครับ คอยซ่อมป้อมปืนบนยานที่เสียหายครับ มีการซ่อมเครื่องยนต์ต่างๆบนยานครับ นอกจากนั้นนะครับไอแซคก็ต้องต่อสู้กับสภาวะออกซิเจนที่ต่ำในยานอิชิมุระด้วยนะครับ โดยระหว่างทางการสำรวจและเอาตัวรอดจากยานอิชิมุระนั้น ไอแซคก็ได้พบกับบุคคลต่างๆ ดังนี้ครับ กัปตันเบนจามินมาเทอัสนะครับ อันนี้ไม่ได้พบตัวเป็นๆครับ เพราะว่ากัปตันโดนฆ่าตายโดย ทอร์เรนซ์คายนะครับ ด้วยความที่ว่ากัปตันเบนจามินมาเทอัสเนี่ยมีความเชื่อเรื่อง Marker และหลงไหลในลัทธิ Unitology เป็นอย่างมากครับ ทอร์เรนซ์คายเห็นว่าลัทธินี้สร้างปัญหาให้กับผู้คนบนยานครับ ก็เลยพยายามป้องปรามกัปตันมาเทอัสจนเกิดการฆ่ากัปตันขึ้นนะครับ โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม ซึ่งนั่นแหละครับเราจะไปเจอกัปตันมาเทอัสเป็นศพโดนเจ้า Infector เสียบหัวแล้วก็กลายเป็นพวก Necromorph นอกจากนั้นครับเรายังเจอตัวแสบเลยนะครับ ในยานลำนี้ก็คือคาร์ลัสเมอร์เซอร์ครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์บนยานลำนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งคลั่งไคล้ในลัทธิ Unitology และคอยดัดแปลงเจ้าพวก Necromorph ให้เป็นตัวแบบนู้นตัวแบบนี้นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเจ้า Hunter ครับ เป็น Necromorph ที่ฆ่าไม่ตายครับ เรียกว่าตัวนี้สามารถงอกแขนขาขึ้นมาได้ใหม่นะครับ หลังจากที่โดนตัดแขนขาไปแล้ว ซึ่งไอ้พวก Necromorph ต่างๆของไอ้เจ้าด็อกเตอร์เมอร์เซอร์เนี่ยก็ได้สร้างความลำบากให้แก่ไอแซคในการกอบกู้ยานและเอาตัวรอดเป็นอย่างมากครับ นอกจากนั้นนะครับระหว่างทางไอแซคก็ยังได้เจอกับอลิซาเบธครอสครับ เป็นผู้ดูแลฝ่ายไฮโดรโปนิก ก็คือน่าจะเป็นฝ่ายดูแลเรื่องวัตถุดิบในการทำอาหารของยานนี่แหละครับ เธอคนนี้นะครับได้ช่วยไอแซคนะครับในการที่จะแก้ไขสภาวะออกซิเจนต่ำบนยาน ยู เอส จี อิชิมุระครับ ก็ได้ให้คำแนะนำแก่ไอแซคนะครับ ให้ไปผสมเอนไซม์ฉีดนู่นฉีดนี่แล้วก็ต่อสู้กับบอสลิเวทานครับ เพื่อทำให้ อากาศในยานนั้นดีขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับไอแซคก็ยังพบนิโคลแบรนแนนนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยแพทย์อยู่บนยาน แล้วก็เป็นแฟนของไอแซคด้วยนะครับ ซึ่งตอนอยู่บนยานไอแซคก็ไม่รู้ว่านิโคลแบรนแนนเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าครับ บางทีก็พบโฮโลแกรม บางทีก็พบตัวจริงครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยขอ spoil ตรงนี้เลยนะครับว่านิโคลแบรนแนนได้ตายไปนานแล้วนะครับบนยานอิชิมุระ สิ่งที่ไอแซคพบเจอบนยานนี้ นั่นก็เป็นแค่โฮโลแกรม และก็เป็นภาพหลอนของอลิซาเบธครอสนะครับ ที่ไอแซคเข้าใจว่าเธอคือนิโคลครับ นอกจากนั้นนะครับบนยานก็ยังมีจาคอบเทมเพิลนะครับ เป็นหน่วยวิศวะที่อยู่บนยานครับ คนนี้เนี่ยก็พยายามต่อต้านลัทธิยูนิโทโลจีด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะเห็นว่ามันสร้างความเสียหายและสร้างการล้มตายให้กับคนบนยานครับ และสุดท้ายจาคอบเทมเพิลก็ไม่รอดครับ โดนด็อกเตอร์เมอร์เซอร์นะครับ ยิงตายขณะที่โดนแช่ stasis อยู่ครับ หลังจากนั้นนะครับไอแซคก็ได้เข้าไปซ่อมระบบต่างๆบนยานโดยได้รับคำแนะนำหลักๆจากเดเนียลส์และฮาร์มอนนะครับ โดยทั้งหมดนะครับต้องไปซ่อมระบบขอสัญญาณช่วยเหลือ เอส โอ เอส จากยานอื่นๆครับ ซึ่งยานลำนั้นนะครับก็คือเป็นยาน ยู เอส เอ็ม Valor ที่มาโคจรอยู่ใกล้ๆนั่นเองครับ ในช่วงนี้นะครับไอแซคก็เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมถึงมียานรบทหารนะครับมาโคจรอยู่ใกล้ๆยานอิชิมุระครับ สุดท้ายเมื่อส่งสัญญาณ เอส โอ เอส ไปยังยาน ยู เอส เอ็ม Valor ได้สำเร็จครับ ยู เอส เอ็ม Valor ก็ได้เข้ามาเทียบยานอิชิมุระครับ แต่เกิดความผิดพลาดครับ ห้องเทียบยานที่ไปเทียบนั้นเป็นห้องที่เชนโดนฮาร์มอนขังไว้ครับ แล้วก็ตอนนั้นเชนได้กลายเป็นเนโครมอร์ฟเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อยาน ยู เอส เอ็ม Valor เข้าเทียบนะครับ ก็โดนโจมตีโดยเชนครับ ทหารบนยานวาลอก็กลายเป็นเหล่ากองทัพทหารเนโครมอร์ฟและโดนฆ่าตายกันเรียบครับ ยานวาลอก็เสียการควบคุมและเข้าชนยานอิชิมุระเข้าอย่างจังครับ ตอนนี้ไอแซค ฮาร์มอน และเดเนียลก็ไม่รู้จะหนีออกจากยานอิชิมุระยังไงแล้วครับ เพราะว่ายานที่มาช่วยเหลือก็พังไปแล้วด้วย แต่ฮาร์มอนนะครับได้นึกขึ้นมาได้ว่ามันมียานลำเลียงอยู่ลำหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในส่วนของ crew deck นะครับ ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ขาด Singularity Core นะครับ ซึ่งผมได้พูดไปแล้วนะครับว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ยานนั้นขับเคลื่อนได้ แฮมมอนก็เลยเสนอให้ไอแซคนะครับ ไปร่วมกันหาอะไหล่ Singularity Core จากยาน ยู เอส เอ็ม Valor ที่พุ่งเข้ามาชนนั่นเองครับ ซึ่งระหว่างทำภารกิจอยู่ในยาน ยู เอส เอ็ม Valor นั้น แฮมมอนก็โดนโจมตีจากเชนเองครับ ด้วยความที่ว่า ฮาร์มอนนะครับไม่อยากยิงเชน ก็คือเป็นลูกน้องตัวเองครับ เลยขังเชนไว้นะครับ ซึ่งเชนเนี่ยเป็นตัวปัญหาเลยนะครับทำให้มีการแพร่กระจายเชื้อไปยังยานวารอและสุดท้ายเชนก็กระซวกฮาร์มอนตายโดย น่าอนาถเลยทีเดียวครับ ซึ่งตรงจุดนี้นะครับก็ต่างจากภาคเก่านะครับ ตรงภาคเก่าฮาร์มอน โดนฆ่าตายด้วย Necromorph ประเภท Brute นะครับ แต่ภาคนี้เนี่ยโดนเชนซึ่งเป็นลูกน้องนะครับ กระซวกจนตายนะครับ ด้วยความที่ว่าไม่ยอมยิงเชนนะครับ สุดท้ายนะครับไอแซคก็ได้ Singularity Core มาจนได้นะครับ แล้วก็พยายามจะกลับมาใช้กับยานลำเลียงที่อยู่บน ยานอิชิมุระนะครับ ระหว่างการทำภารกิจนั้นนะครับไอแซคก็ได้ไปพบกับ ดรคายอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งคราวนี้ดรคายนะครับได้ชี้นำให้ไอแซคเนี่ยช่วยเขานำ marker นะครับคืนไปสู่ดาวเอจิสเซเว่นครับ โดยดรคายอ้างว่าการนำ marker เนี่ย คืนไปยังดาวเอจิสเซเว่นจะทำให้พวกฝูง Necromorph นั้นสงบลงครับ ไอแซคก็ไม่ได้เชื่อในเรื่องนี้ซะทีเดียวครับ แต่ก็ตอบรับปากว่าจะลองดูครับ เพราะว่าเห็นความตั้งใจของดรคายนะครับที่สำนึกผิดที่ได้ไปเข้าร่วมลัทธิยูนิโทโลจีแล้วก็ทำให้เกิดผู้คนล้มตายครับ ซึ่งระหว่างนั้นนะครับดรคายก็ได้พร่ำเพ้อถึงเอมิเลียอยู่ตลอดเวลานะครับ เอมิเลียก็คือเป็นแฟนของดรคายนั่นเองนะครับ เอมิเลียคาย เรียกว่าคนบนยานนี้ ก็จะเห็นภาพหลอนเป็นคนที่ตัวเองรักกันทั้งหมดเลยนะครับ มันเลยทำให้เกิดความปั่นป่วนบนยานครับ ดรคายนะครับได้บอกว่าตนนั้นจะไปถ่วงเวลาดรเมอร์เซอร์ไว้นะครับ ให้ไอแซคนั้นได้นำ marker โหลดขึ้นยานลำเลียงครับ ไอแซคก็ทำการโหลด เจ้า marker เนี่ยขึ้นยานลำเลียงเรียบร้อย พร้อมที่จะขึ้นบิน ก็ได้แจ้งให้แดเนียลนะครับ ช่วยเรียก นิโคนะครับ ซึ่งไอแซคพบอยู่เรื่อยๆตลอดทางครับ ให้ไปร่วมกันขึ้นยานในตอนสุดท้ายครับ แต่ทุกอย่างก็ผิดแผนทั้งหมดครับ เมื่อไปถึงยานครับ ดรคายก็โดนยิงโดย แดเนียลส์ครับ โดยแดเนียลนั้นไม่ยอมให้ดรคายนั้นเอาเจ้า Red Marker เนี่ยคืนไปสู่ดาวเอจิสเซเว่นนะครับ เพราะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้ผลครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่แดเนียลส์ได้เฉลยทุกๆอย่างให้ไอแซคฟังครับ ว่า Red Marker นั้นได้โดนฝังไว้ในดาวเอจิสเซเว่นเมื่อ สองถึงสามร้อย ปีก่อนครับ และไอ้เจ้า marker นี้เป็นสิ่งที่มนุษย์นั่นแหละก๊อปปี้มาจาก Black Marker ที่เคยพบอยู่บนโลกนะครับ และเจ้า Red Marker นั้นได้โดนนำมาทดลอง อยู่บนดาวเอจิสเซเว่นนั่นเอง แคนด้าก็มีหน้าที่ที่จะแทรกแซงเข้ามา แอบนำ Red Marker นะครับ กลับไปให้รัฐบาลโดยความช่วยเหลือของ ยานรบทหาร ยู เอส เอ็ม Valor ที่เดินทางมาอย่างเงียบๆด้วย พอถึงจุดนั้นไอแซคก็ช็อกครับ ด้วยความที่ว่าตนเองไม่รู้อะไรเลย ก็กลายเป็นว่า มาสำรวจยานแล้วก็โดนทิ้งไว้ที่ยานอิชิมุระครับ ระหว่างนั้นนะครับไอแซคก็เห็นภาพหลอนของนิโคนะครับ บอกว่าให้ไอแซคไปที่ห้องควบคุมและกดปุ่มฉุกเฉินเรียกยานกลับมาครับ ไอแซคก็ทำตามนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเนื้อเรื่องในภาคใหม่ได้เฉลยว่าคนที่ไอแซคเห็นนั้นก็คืออลิซาเบธครอสนั่นเองนะครับที่ยังมีชีวิตรอดอยู่บนยาน ไอแซคก็เรียกยานลำเลียงกลับมาได้ครับ แล้วก็พบว่าเดเนียลส์นั้นได้หนีไปแล้วครับ เมื่อเรียกยานกลับมาได้ครับไอแซคก็ได้ขึ้นยานลำเลียงไปกับนิโคครับ ซึ่งก็เป็นนิโคปลอมนั่นแหละ ทั้งสองได้นำ Red Marker นะครับ บินไปยังดาวเอจิสเซเว่นครับ เพื่อนำมันไปคืนที่เดิมตามที่ดอกเตอร์คายได้บอกไว้ครับ ซึ่งตอนนี้ไอแซคก็ยังคิดว่าการคืน Red Marker ไปสู่ดาวเอจิสเซเว่นอาจจะช่วยหยุดพวก Necromorph ได้ครับ ก็โดนเสียมโดยนิโค ซึ่ง <laughs> เป็นภาพหลอนจาก Marker นั่นเองครับ คาดว่า Marker เองก็อยากจะกลับไปอยู่ที่ดาวนะครับของตนเองนะครับ ซึ่งบนดาวเอจิสเซเว่นก็มี Hive Mind อยู่ด้วยนะครับ เป็นพวก Necromorph ขนาดใหญ่นะครับ ที่คอยควบคุม Necromorph ขนาดเล็กอะไรทำนองนั้นนะครับ หลังจากที่ไอแซคนะครับและนิโคตัวปลอมนะครับ ได้นำ Red Marker เนี่ยไปคืนที่ดาวเอจิสเซเว่นได้แล้วเนี่ยก็พบว่ายานอิชิมุระนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนของดวงดาวที่โดนสกัดออกไปเนี่ยกำลังจะถล่มลงมาใส่ดาวเอจิสเซเว่นครับ ไอแซคก็เลยต้องพยายามรีบหนีนะครับ กลับไปขึ้นยานลำเลียง ซึ่งระหว่างนั้นเองนะครับ เดเนียลก็ได้โผล่มาครับ ซึ่งเดเนียลเนี่ยก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ที่จะนำเจ้า Red Marker เนี่ยกลับคืนไปสู่รัฐบาลนะครับ และระหว่างนั้นเธอได้บอกกับไอแซคว่าเลิกคิดที่จะคืน Marker สู่ดาวเอจิสเซเว่นเถอะ ทุกอย่างที่ไอแซคเห็นมันเป็นภาพหลอนครับ ซึ่งตอนนั้นเธอก็ได้จับนิโคเป็นตัวประกันครับ แล้วก็ให้ไอแซคนั้นได้ดูภาพวิดีโอที่นิโคสั่งลาไอแซคครับ ซึ่งหมายความว่านิโคนั้นได้ฉีดยาใส่ตัวเองให้ตายไปนานแล้วนะครับผม ที่ไอแซคเห็นอยู่นั้น มันก็คืออลิซาเบธครอสนะครับ ตามที่ผมได้กล่าวไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือไอแซคเห็นเป็นภาพหลอนว่าอลิซาเบธครอสก็คือนิโคแฟนของตัวเอง ส่วนอลิซาเบธครอสนะครับ ก็เห็นไอแซคเป็นจาคอบเทมเพิลก็คือวิศวะแฟนของอลิซาเบธนั่นเองนะครับ เดเนียลก็บอกว่าถ้าเอา Red Marker กลับไปคืนรัฐบาล ก็จะได้เลิกหลอนกันสักทีนะครับ ไม่ฉันไม่ยอม
For Christ's sake, I'm not going to ask again, Cross.
คนตายมามากพอแล้ว ไอแซคบอกอย่าทำ
Nothing left to lose.
ไอแซคก็ยังไม่ลดละนะครับ พยายามเอาตัวรอดโดยการตามเดเนียลไปที่ยานลำเลียงครับ เมื่อไปถึงนะครับ ระหว่างที่เดเนียลกำลังจะหนีขึ้นยานนั้น เดเนียลก็โดนโจมตีจาก Hive Mind ครับ ซึ่ง Hive Mind เนี่ยโดนปลุกจากการที่ไอแซคนะครับ ได้เอา Red Marker ไปวางคืนสู่ดาวเอจิสเซเว่นครับ เดเนียลก็โดนโจมตีนะครับ สุดท้ายก็เรียบร้อยครับ ไม่รอดครับ ในภาคใหม่นี้ไอแซคก็ยังใจดีนะครับ ที่ยังจะช่วยเดเนียลอยู่นะครับ ทั้งๆที่เดเนียลพยายามจะหนีไอแซคครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน สุดท้ายไอแซคนะครับก็ได้สู้กับ Hive Mind จนชนะนะครับ แล้วก็กลับขึ้นยานหนีออกจากการถล่มของดาวเอจิสเซเว่นครับ ไปไอแซคหนีไปซะ อ่า อ่า โอ้หลุดจากวงโคจรได้แล้วครับ แล้วก็นั่นน่ะ ดาวที่ ดาวนั้นมันหล่นลงไปพอดี ดาวที่อิชิมุระไปขุดเจาะหาแร่ ซึ่งตรงนี้ก็มาสู่ฉากจบแล้วนะครับ ซึ่งเป็นฉากจบของภาคเก่านั่นเองนะครับ ไอแซคก็ได้ทำหน้าเศร้านะครับ แล้วก็สำนึกได้แล้วนะครับว่านิโคแฟนของตนเองนั้นได้ตายไปแล้วจริงๆครับ แล้วก็โดนภาพของนิโคตุ้งแช่ใส่ครับเยี่ยมมาก เปิดดูสัญญาณของนิโคอีกครั้ง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะว่าฉากจบถัดไปจะเป็นยังไงนะฉันอยากจะคุยกับใคร อ่า อย่างนี้เลย นอกจากนี้นะครับ ในภาคนี้ก็ยังใส่ฉากจบลับเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะปลดล็อกเมื่อคุณไปเล่นโหมด New Game Plus แล้วก็เก็บของตามที่ลับต่างๆได้ครบนะครับ ก็ขอยืมภาพจากที่อื่นมาก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เล่น New Game Plus จนครบนะ ไอ้เจ้าฉากจบใหม่นี้เป็นฉากจบที่ไอแซคนะครับ ยิ้มแบบหลอนๆนะครับผม เหมือนโดนควบคุมโดย marker เต็มตัวเลยนะครับผม แล้วก็นิโคล ก็มาสนับสนุนอยู่ข้างๆนะครับ ก็คอยปั่นหัวไอแซค make art war again นะครับ ซึ่งในเกมนี้ก็น่าจะหมายถึงว่า Marker นะครับ พยายามทำให้ทุกอย่างครับกลายเป็น Necromorph นะครับ ก็คือเผยแพร่ให้กลายเป็นจักรวาล Dead Space ก็คือเต็มไปด้วย Necromorph นะครับ ซึ่งมันจะกลายพันธุ์เป็นอะไรก็ อันนี้ก็ต้องไปดูในภาคเสริมอะไรอย่างนี้กันนะครับ โอเคครับสำหรับภาคนี้ในเรื่องของ Dead Space Remake ก็ประมาณนี้นะครับ คล้ายๆกับของเก่านะครับ แต่ว่าใส่เนื้อเรื่องหรือรายละเอียดใหม่เข้ามานิดหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมถูกใจคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม แล้วไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ